Yingsak food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
ช่วงครัวปลาทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงครัวปลาทองวันนี้เรามีเมนูอร่อยๆและมีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูที่มีชื่อว่าห้าเซียนห่อผักซอสต้มยำค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจาก ตัดซองชุดแกงจืดตราปลาทอง แล้วนำเห็ดหอมแห้ง วุ้นเส้น ฟองเต้าหู้ และเห็ดหูหนูดำ แช่น้ำจนนุ่ม นำขึ้นพักไว้ และขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ ตามด้วยหอมแดง พริกขี้หนู ตะไคร้ และข่า ผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา น้ำตาลทราย และน้ำปลา ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำซุปไก่ และชุดแกงจืดตราปลาทองที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยกุ้งลวก เห็ดชิเมจิขาวและเห็ดชิเมจิดำ จากนั้นเติมเห็ดออรินจิ ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำมะนาวแล้วยกลงเตรียมไว้ และขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสต้มยำกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากผัดหอมแดงกับน้ำมันพืชจนมีกลิ่นหอม เติมน้ำมันน้ำพริกเผา ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผัดจนเดือด แล้วใส่นมข้นจืด ตามด้วยน้ำมะนาวลงไป เมื่อเสร็จแล้วปิดไฟแล้วยกลงเตรียมไว้นะคะ จากนั้นวางใบกะหล่ำปีลวกสุกลงบนเขียง ตักส่วนผสมของผัดห้าเซียนที่เตรียมไว้ ใส่ลงบนใบกะหล่ำปีลวก ม้วนให้ได้ขนาดพอดีคำ จากนั้นจัดใส่จานที่ราดด้วยซอสต้มยำ ตกแต่งด้วยพริกขี้หนู และช่อผักชีเพียงเท่านี้ก็พร้อมอร่อยได้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ห้าเซียนห่อผักซอสต้มยำ น่าอร่อยใช่ไหมคะ หากคุณผู้ชมอยากทำเมนูแบบนี้เองที่บ้านก็ไม่ยากเลย เพียงคุณมีผลิตภัณฑ์ตราปลาทองติดบ้านไว้ เมนูน่ารับประทานและมีประโยชน์แบบนี้ ก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณผู้ชมอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ วันนี้ช่วงครัวปลาทองต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดวาไรตี้
สนับสนุนโดยปึกเตียนคาบาน่าบีชรีสอร์ทเรสซิเดนซ์
รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ด
เมนูต่อไปเราจะทำข้าวผัดกิมจิ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป แม้จะอยู่ไหน ไกลจนสุดตาอยู่ที่ไหนในโลกลา จะไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา ยิ่งศักดิ์ฟู้ดวาไรตี้ รายการดีมีเนื้อหามีกลเม็ดเด็ดแปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามาเองยิ่งศักดิ์
แนะนำเมนูก็ปั้นสีหน้าไปโอ้ยเมื่อยหน้าจะแย่อยู่ ใช้นิวทริเบนลงไปนิดนึง ใส่ลงไปในกระทะ ตราหัวมะลาย เสร็จแล้วก็ผัด ดีมากไม่ติดกระทะเลย เสร็จแล้วก็ใส่หมู จะหมูจะไก่จะกุ้ง ตามใจเนื้อวัวยังได้เลยเพราะเกาหลีเขาทานหมด ผัดซะก่อนให้แน่ใจว่าบรรดาเนื้อสัตว์ที่ใส่เข้าไปมันสุกซะก่อน
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป แม้จะอยู่ไหน
เอาล่ะ
ไกล
ก็ให้หมูสุกนะสุกจริงๆด้วย เดี๋ยวไม่สุกพอใส่ข้าวแล้วมันจะสุกยากแล้วยิ่งหั่นหมูชิ้นโตๆแบบสไตล์คนไทยนะคุณผู้ชมนะ เพราะเราจะมาหั่นจิ้วๆเดี๋ยวจะหาว่าไปซื้อเศษหมูมาอีก โอ้ยเรื่องเยอะ ไม่มีใครพูดหรอกฉันคิดไปเองนั่นแหละ เอาล่ะ ใส่ข้าว ข้าวสวยธรรมดา โอ้โหเป็นปึกเลย ออกจากตู้เย็นไม่เป็นไร ปล่อยให้ร้อนก่อนเดี๋ยวมันก็จะกระจายคลายตัวเองอย่าไปบี้มันถ้าบางคนตับหลิวไปบี้จนกระทั่งข้าวเนี่ยแบนแบนมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเนี่ยจะกดอย่างเงี้ยกดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆผัดไป ไปเดี๋ยวพอร้อนข้าวก็จะกระจายตัวออกมาเอง ผัดให้แห้งๆก่อนนะใช้เวลานิดหนึ่งคุณผู้ชม ผัดข้าวใช้เวลานะข้าวแห้งไปก็เติมน้ำนิดนึงก่อนยกขึ้นมามันก็จะนุ่มแต่ที่สำคัญมันจะต้องได้กลิ่นหอม ไม่ต้องไปกระทะเหล็กแบบเก่าล่ะสนิมกิน พอดีกันพอได้ข้าวผัดมากระทะเดียวกินเสร็จมะเร็งตามกันทั้งบ้าน เห็นไหม ข้าวเริ่มกระจายตัวแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเออ ผัดให้ข้าวร้อนๆก่อน ใช้เวลานานนิดนึงจะทำให้ข้าวผัดของเราหอมชวนรับประทาน ตอนนี้เราก็มีเห็ดหอมตราปลาทองแช่น้ำจนนุ่มแล้วเราก็ใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆบางคนก็เอาเห็ดหอมไปต้มซะก่อน แล้วก็ต้มเสร็จก็ใส่ซีอิ๊วไปด้วยให้เห็ดหอมมันหอมๆอันนี้ก็ตามใจนะคุณผู้ชมนะ เอาละ เริ่มชวนรับประทานแล้วเราก็จะเริ่มมีการปรุงรสบ้าง น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วญี่ปุ่นไปน้อยหนึ่ง พริกไทยป่น หน่อยหนึ่ง ผัดก่อน ใส่ไปเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ไหม้ๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมนะ มันจะดูหอมๆ เอาล่ะ แครอท ซอยฝอยๆ เห็ดเข็มทอง ใส่ไปหน่อย กิมจิซื้อมาจากตลาด หรือจะมีปัญญาทำเอง อุ้ย มันคงจะเปรี้ยวๆนะ อืมน่ากินล่ะ กิมจิมีหลายรูปแบบนะคุณผู้ชมเลือกซื้อเอาเดี๋ยวนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีหมด ก็เหมือนแกงส้มแห้งแหละ เห็นไหมน่ารับประทานนะคุณผู้ชม เอาอีกแล้วเป็นหนึ่งเมนูที่ ล้อเล่นไม่ได้เลยความมหัศจรรย์บังเกิดเสมอ ก่อนตักขึ้นก็น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่นิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ผัดต่อไป โอ้หอมมาก เงาเงาน่ารับประทาน เปรี้ยวๆ คุณผู้ชมดูวิธีการเสิร์ฟก็จะดูน่ารับประทานแบบสไตล์เกาหลี ข้าวผัดแบบนี้เขาก็ไม่เสิร์ฟกันเยอะหรอกเพราะเขาจะกินคู่กับอย่างอื่นด้วย เขาก็ใส่นิดใส่หน่อยพอสวยงาม ก็ไม่กินแบบเอาเป็นเอาตายนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ แค่นี้นะ แล้วก็มีนี่ ต้นหอมไชเท้าหรือจะเป็นต้นหอมแบบ ของญี่ปุ่น ของเกาหลีต้นหอมใหญ่ๆ นะได้หมด อืมดูโอเคนะ เดี๋ยวก่อนนะยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม อุ้ยคุณพระรีบร้อนมือไม้สั่น งาขาวเป็นงาขาวตักข้าวทองคั่วซะก่อนใหม่ๆ ลงไหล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  โงหัวไม่ขึ้นโงหัวไม่ขึ้นกินแล้วโงหัวไม่ขึ้นแม่ผัวรักแม่ผัวหลงสมบัติเอามาให้ฉันให้หมด เรียบร้อยค่ะ แล้วพายกไปถึงเสร็จเจอหน้าแม่ผัวนะคะอันยังอาเซเยออันยังอาเซเยอ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป แม้จะอยู่ไหน ไกลจนสุดตาอยู่ที่ไหนในโลกลา จะไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา YingsakfoodVariety รายการดีมีเนื้อหามีกลเม็ดเด็ดแปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามาเองยิ่งศักดิ์